เสียงสั่งจิต ดึงดูดชีวิตดี มีสุข ร่ำรวย ขาขึ้นตลอดไป ฉันเป็นผู้เสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง ฉันคือผู้สร้างที่ร่ำรวยและมั่งคั่งมากมาย ฉันทรงพลังในการสร้างเงิน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับเงิน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลอันอุดมสมบูรณ์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด จักรวาลรับใช้ฉันทุกวัน ทุกสิ่งทุกอย่างไหลไปตามทางของฉันอย่างง่ายดาย ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นสำหรับฉันตลอดไป ฉันเป็นผู้สร้าง ฉันเป็นผู้ทรงอำนาจทางการเงิน ฉันเป็นเจ้าของชะตากรรมชีวิตของตัวเอง ฉันมีความมั่นใจ ฉันมีความสามารถ ฉันดึงดูดชีวิตดี มีสุข ร่ำรวยทุกวัน ฉันแสดงทุกสิ่งที่ฉันต้องการในชีวิตฉัน ความคิดของฉันมีพลังงานสูงส่ง ความคิดของฉันร่ำรวยและมีชีวิตชีวา ฉันมีทัศนคติมั่งคั่งในทางที่ดี ความคิดของฉันสร้างความเป็นจริงให้กับฉัน ฉันมีชีวิตอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ที่สุด ชีวิตดีมีสุข ร่ำรวย คู่ควรสำหรับฉัน ฉันถูกรายล้อมไปด้วยความมั่งคั่งมากมาย ฉันมีพลังงานบวกในการสร้างความร่ำรวย ฉันสมควรแล้วที่จะมีชีวิตดี มีสุข และร่ำรวย คำพูดของฉันมีพลังศักดิ์สิทธิ์ ความรู้สึกของฉันศักดิ์สิทธิ์ ฉันดึงดูดชีวิตดี มีสุข ร่ำรวยทุกวัน ฉันเฉลิมฉลองอยู่ที่นี่ในทุกช่วงเวลาแห่งชีวิต ฉันเฉลิมฉลองกับความสำเร็จของฉันทุกวัน ฉันเฉลิมฉลองให้กับเงินจำนวนมหาศาลทุกวัน ฉันใช้ชีวิตดังการเฉลิมฉลองทุกวัน เงินไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายเสมอ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันดึงดูดชีวิตดีมีสุขทุกวัน ฉันรู้สึกได้ถึงความเชื่อที่แข็งแกร่งทางการเงิน ฉันรู้สึกได้ถึงความทรงพลังของฉัน ฉันรู้สึกว่าความทรงพลังไหลผ่านทุกเซลล์ในร่างกายฉัน ความร่ำรวยสั่นสะเทือนแล้ว ความร่ำรวยออกไปดึงดูดความร่ำรวยเหมือนกัน ฉันกลายเป็นแรงดึงดูดความมั่งคั่งมากมายจากทั่วทุกมุมโลก ฉันดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยทุกช่องทาง ฉันรวย ฉันประสบความสำเร็จ ฉันมีความสุข ฉันใช้ชีวิตดังการเฉลิมฉลองทุกวัน ฉันมีความสุขกับการเดินทางและใช้ชีวิตของฉัน ฉันร่ำรวย มีความสุข มีความรักที่ดี ฉันคือผู้เสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลอันศักดิ์สิทธิ์ ฉันรู้ดีว่าทุกสิ่งที่ฉันต้องการมีอยู่แล้ว เป้าหมายและความปรารถนาทั้งหมดเป็นของฉันอยู่แล้ว ฉันดึงดูดชีวิตดีมีสุขร่ำรวยทุกวัน ฉันรู้สึกได้ถึงความสำเร็จที่วิ่งผ่านเซลล์ในร่างกายฉันทุกวัน ฉันรู้สึกถึงการเฉลิมฉลองกับความสำเร็จทุกวันทุกเวลา ฉันเฉลิมฉลองชื่นชมตัวเองทุกวัน ความสำเร็จเป็นพลังแห่งธรรมชาติสำหรับฉัน ชีวิตดีมีสุขไหลผ่านทุกอณูเซลล์ฉันทุกวัน ความสมบูรณ์ของพลังงานฉันดึงดูดความร่ำรวยทุกวัน ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อก้าวหน้าร่ำรวย ชีวิตดีมีสุขเท่านั้น ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นผู้เสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง ฉันคือผู้สร้างที่ร่ำรวยและมั่งคั่งมากมาย ฉันทรงพลังในการสร้างเงิน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับเงิน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลอันอุดมสมบูรณ์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด จักรวาลรับใช้ฉันทุกวัน ทุกสิ่งทุกอย่างไหลไปตามทางของฉันอย่างง่ายดาย ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นสำหรับฉันตลอดไป ฉันเป็นผู้สร้าง ฉันเป็นผู้ทรงอำนาจทางการเงิน ฉันเป็นเจ้าของชะตากรรมชีวิตของตัวเอง ฉันมีความมั่นใจ ฉันมีความสามารถ ฉันดึงดูดชีวิตดี มีสุข ร่ำรวยทุกวัน ฉันแสดงทุกสิ่งที่ฉันต้องการในชีวิตฉัน ความคิดของฉันมีพลังงานสูงส่ง ความคิดของฉันร่ำรวยและมีชีวิตชีวา ฉันมีทัศนคติมั่งคั่งในทางที่ดี ความคิดของฉันสร้างความเป็นจริงให้กับฉัน ฉันมีชีวิตอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ที่สุด ชีวิตดีมีสุข ร่ำรวย คู่ควรสำหรับฉัน ฉันถูกรายล้อมไปด้วยความมั่งคั่งมากมาย ฉันมีพลังงานบวกในการสร้างความร่ำรวย ฉันสมควรแล้วที่จะมีชีวิตดี มีสุข และร่ำรวย คำพูดของฉันมีพลังศักดิ์สิทธิ์ ความรู้สึกของฉันศักดิ์สิทธิ์ ฉันดึงดูดชีวิตดี มีสุข ร่ำรวยทุกวัน ฉันเฉลิมฉลองอยู่ที่นี่ในทุกช่วงเวลาแห่งชีวิต ฉันเฉลิมฉลองกับความสำเร็จของฉันทุกวัน ฉันเฉลิมฉลองให้กับเงินจำนวนมหาศาลทุกวัน ฉันใช้ชีวิตดังการเฉลิมฉลองทุกวัน เงินไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายเสมอ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันดึงดูดชีวิตดีมีสุขทุกวัน ฉันรู้สึกได้ถึงความเชื่อที่แข็งแกร่งทางการเงิน ฉันรู้สึกได้ถึงความทรงพลังของฉัน ฉันรู้สึกว่าความทรงพลังไหลผ่านทุกเซลล์ในร่างกายฉัน ความร่ำรวยสั่นสะเทือนแล้ว ความร่ำรวยออกไปดึงดูดความร่ำรวยเหมือนกัน ฉันกลายเป็นแรงดึงดูดความมั่งคั่งมากมายจากทั่วทุกมุมโลก ฉันดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยทุกช่องทาง ฉันรวย ฉันประสบความสำเร็จ ฉันมีความสุข ฉันใช้ชีวิตดังการเฉลิมฉลองทุกวัน ฉันมีความสุขกับการเดินทางและใช้ชีวิตของฉัน ฉันร่ำรวย มีความสุข มีความรักที่ดี ฉันคือผู้เสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลอันศักดิ์สิทธิ์ ฉันรู้ดีว่าทุกสิ่งที่ฉันต้องการมีอยู่แล้ว เป้าหมายและความปรารถนาทั้งหมดเป็นของฉันอยู่แล้ว ฉันดึงดูดชีวิตดี มีสุข ร่ำรวยทุกวัน ฉันรู้สึกได้ถึงความสำเร็จที่วิ่งผ่านเซลล์ในร่างกายฉันทุกวัน ฉันรู้สึกถึงการเฉลิมฉลองกับความสำเร็จทุกวันทุกเวลา ฉันเฉลิมฉลองชื่นชมตัวเองทุกวัน ความสำเร็จเป็นพลังแห่งธรรมชาติสำหรับฉัน ชีวิตดีมีสุขไหลผ่านทุกอณูเซลล์ฉันทุกวัน ความสมบูรณ์ของพลังงานฉันดึงดูดความร่ำรวยทุกวัน ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อก้าวหน้า ร่ำรวย ชีวิตดีมีสุขเท่านั้น ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นผู้เสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง ฉันคือผู้สร้างที่ร่ำรวยและมั่งคั่งมากมาย ฉันทรงพลังในการสร้างเงิน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับเงิน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลอันอุดมสมบูรณ์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด จักรวาลรับใช้ฉันทุกวัน ทุกสิ่งทุกอย่างไหลไปตามทางของฉันอย่างง่ายดาย ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นสำหรับฉันตลอดไป ฉันเป็นผู้สร้าง ฉันเป็นผู้ทรงอำนาจทางการเงิน ฉันเป็นเจ้าของชะตากรรมชีวิตของตัวเอง ฉันมีความมั่นใจ ฉันมีความสามารถ ฉันดึงดูดชีวิตดี มีสุข ร่ำรวยทุกวัน ฉันแสดงทุกสิ่งที่ฉันต้องการในชีวิตฉัน ความคิดของฉันมีพลังงานสูงส่ง ความคิดของฉันร่ำรวยและมีชีวิตชีวา ฉันมีทัศนคติมั่งคั่งในทางที่ดี ความคิดของฉันสร้างความเป็นจริงให้กับฉัน ฉันมีชีวิตอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ที่สุด ชีวิตดีมีสุข ร่ำรวย คู่ควรสำหรับฉัน ฉันถูกรายล้อมไปด้วยความมั่งคั่งมากมาย ฉันมีพลังงานบวกในการสร้างความร่ำรวย ฉันสมควรแล้วที่จะมีชีวิตดี มีสุข และร่ำรวย คำพูดของฉันมีพลังศักดิ์สิทธิ์ ความรู้สึกของฉันศักดิ์สิทธิ์ ฉันดึงดูดชีวิตดี มีสุข ร่ำรวยทุกวัน ฉันเฉลิมฉลองอยู่ที่นี่ในทุกช่วงเวลาแห่งชีวิต ฉันเฉลิมฉลองกับความสำเร็จของฉันทุกวัน ฉันเฉลิมฉลองให้กับเงินจำนวนมหาศาลทุกวัน ฉันใช้ชีวิตดังการเฉลิมฉลองทุกวัน เงินไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายเสมอ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันดึงดูดชีวิตดีมีสุขทุกวัน ฉันรู้สึกได้ถึงความเชื่อที่แข็งแกร่งทางการเงิน ฉันรู้สึกได้ถึงความทรงพลังของฉัน ฉันรู้สึกว่าความทรงพลังไหลผ่านทุกเซลล์ในร่างกายฉัน ความร่ำรวยสั่นสะเทือนแล้ว ความร่ำรวยออกไปดึงดูดความร่ำรวยเหมือนกัน ฉันกลายเป็นแรงดึงดูดความมั่งคั่งมากมายจากทั่วทุกมุมโลก ฉันดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยทุกช่องทาง ฉันรวย ฉันประสบความสำเร็จ ฉันมีความสุข ฉันใช้ชีวิตดังการเฉลิมฉลองทุกวัน ฉันมีความสุขกับการเดินทางและใช้ชีวิตของฉัน ฉันร่ำรวย มีความสุข มีความรักที่ดี ฉันคือผู้เสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลอันศักดิ์สิทธิ์ ฉันรู้ดีว่าทุกสิ่งที่ฉันต้องการมีอยู่แล้ว เป้าหมายและความปรารถนาทั้งหมดเป็นของฉันอยู่แล้ว ฉันดึงดูดชีวิตดี มีสุข ร่ำรวยทุกวัน ฉันรู้สึกได้ถึงความสำเร็จที่วิ่งผ่านเซลล์ในร่างกายฉันทุกวัน ฉันรู้สึกถึงการเฉลิมฉลองกับความสำเร็จทุกวันทุกเวลา ฉันเฉลิมฉลองชื่นชมตัวเองทุกวัน ความสำเร็จเป็นพลังแห่งธรรมชาติสำหรับฉัน ชีวิตดีมีสุขไหลผ่านทุกอณูเซลล์ฉันทุกวัน ความสมบูรณ์ของพลังงานฉันดึงดูดความร่ำรวยทุกวัน ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อก้าวหน้า ร่ำรวย ชีวิตดีมีสุขเท่านั้น ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ